แล้วแต่จะทำ
ยังอวดเก่งอีกเหรอ
จะเข็นฆ่า ผ้ายำ ก็เชิญทำ เดี๋ยวนี้ให้คนเขารู้กันทุกคนนะว่าน้องนะมันโดนลังแก หรือจะฟันหน้ามันสักแผลวัดก็แล้วแต่ หม่อมพี่ วันนี้กูแพ้ แพ้ไป แต่วันใหม่ กูยังมี
ไปลอยหน้าลอยตาเดี๋ยวเขาก็ฟันเอาจริงๆหรอก
มันไม่กล้าหรอก
ไม่คิดว่าเป็นสายเลือดพี่จะเชือดน้องชั่ว
เรื่องมึง
ยายไม่สงเงียมเจียมตัว
เรื่องกู
ทำไมไม่กลัวเกรงพี่
เรื่องกู
มาด้วยกันเริ่มหมั่นไส้กันเองแล้วเนี่ย
เสียดายที่เกิดเป็นทายาทเกิดในราชนิกูล มีรสนิยม ไม่สมบูรณ์ช่างเสื่อมสูญศักดิ์ศรี ไอ้น้องบัดซบ จะตบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ ด้วยฝ่ามือซ้าย จะใช้
มาพี่ค่ะพี่
มือขวาก็ได้ แต่ว่าเสียดายมือนี้
อย่าเว้ย
เก็บความสะอาด มือขวาเอาไว้ ตบหน้าคนดี
กูฟ้องแม่กูด้วย
ไอ้ป๊อก
พ่อกับพ่อกู
อ๋อ ไม่กูหมายถึงว่ามึงอยากหัวน็อกไหม